ช่วงนี้นะคะ พี่โหน่งเนี่ยติดแอปฟินโกอย่างมากเลยต้องขอบอก พี่โหน่งติดช้อปปิ้งนะคะ ติดช้อปปิ้งของแท้ 100%แถมยังได้สินค้าในราคาถูกช็อปกันอย่างแบบสบายใจไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะมีกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับ Flash Sale นะคะ Flash Sale นั่นก็คือการนำสินค้าคุณภาพดีนะคะ เอามาลดกระหน่ำให้สมาชิกทั้งหลายได้มาซื้อสินค้าได้มาช็อปสินค้าในราคาถูกคุณภาพสินค้าดีเยี่ยม เริ่มต้นที่ 50% นะจ๊ะ เราลดกันอย่างกระหน่ำจริงๆ เริ่มที่ 50% ใครที่สนใจนะคะ อยากเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้นะ กิจกรรม Flash Sale Today นะคะ คุณได้สินค้าคุณภาพดีเยี่ยม ลดราคากระหน่ำจริงๆ เริ่มที่ 50% เป็นต้นไปนะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจอย่าลืมติดตั้งดาวน์โหลดแอปฟินโกลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคุณจะได้คูปองส่วนลดกลับคืนไปอีก 50 บาท สินค้าดีๆแบบนี้ ไม่ช้อปปิ้งก็ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ แล้วเราไปเจอกันที่แอปนะคะ ช่วง Flash Sale Today นะจ๊ะ